เออ เออ
แกตัวนี้หนูเอา
จะเออตัวตัวนี้ซ้ำตัวน้อยตัวเนี้ยน้อยเดียวเจนัก
ใช่นะ
อืม อืมเก่ง โอ้เก่งเว้ย
นะคะต้องถ่ายหน้าตัวเอง
โอ้เก่งเว้ย โอ้ตบมาหน่อยโอ้ยเก่งมาก โอ้เก่งอันนี้สวย โอ้เก่ง โอ้
แม่ตัว
เออตัวนี้เออ
ตัวนี้หนูเอา
อืมเอา
ตัวนี้หนูชอบ
เออตัวนี้ชอบเอาอ่ะ เออ
เฮ้ย
เออเก่งมาก
เอ้ย
เออสวยอ่ะน้องอ่ะ
อื ม
เออพี่สวย
ได้
จะจะ เออ โอ้
จ้าป๋า
เออป๋า